นั่งมองตรงนี้ เปิด เข้าบ้าน ไปลูกไป เข้าบ้านไปอยู่กับแม่ไป ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าบ้านแล้ว ไปแล้ว เข้าบ้าน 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 ไป ให้เข้าบ้านไปใช่ให้มันตีลังกา ไป เข้าบ้านเร็ว วัน เดี๋ยวเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเร็ว มากับแม่มา เร็ว เข้าบ้านเร็ว มาเร็ว มา ไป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  เข้าบ้าน เก่งไหมคะ บอกให้เข้าบ้านก็เข้าบ้านเห็นไหม ไปนั่งมองตะวันไอไปนั่งมองไอ้ม่อน ไม่ให้ห่างสายตาค่ะ แม่ก็ไม่เข้าใจจะร้องเรียกแม่ทำไม เรียกแม่ให้แม่มายืนเฝ้ากินข้าว แม่ไม่เข้าใจ เรียกเรียกแล้วร้องเรียกแม่ให้แม่มายืนเฝ้ากินข้าวเนี่ยนะ เออ ยุ้งกินข้าวได้แล้วแต่ลุงเดี๋ยวลุงกินยา นอนอ้อนแม่ซะงั้น ห้าโมงแล้วลูกแม่จะได้ทำงานแล้ว ห้าโมงแล้วลูกทำความสะอาดให้พวกหนูนะ ทำความสะอาดให้ เข้าใจไหมคะ ยุ้งขา เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดให้นะคะ คุณยุ้ง อื้อหือ ลงมานอนเนี่ย ลงมานอนเนี่ย ลงมานอนตุ๊บ เมื่อวานก็โดนฟาดเหมือนกันค่ะ ทำไมรู้ไหม ก็คือพอเข้าไปวิ่งเล่นแล้วก็คืออาการก็คือจะตีน้องโวยวายเสียงดังมาก คือแม่อ้อมตอนแรกยังไม่เอาไปไง ก็คือให้อยู่ในกรงก่อน ว่าจะให้ตะวันวิ่ง ปรากฏว่าตะวันมันก็ความเคยชิน มันก็ไม่วิ่งนะ มันก็อยู่แค่หลังครัวมันเหมือนเดิม น้องฟ้าจะร้องทำไม ฮะ เรียกแม่ทำไม ก็เลยต้องอุ้มไอ้ลุงไป เพราะไอ้ลุงโวยวายเสียงดังมาก ดู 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 รักแม่เลียแม่ ดู ดูสิคะเนี่ย เนี่ย เอา เอา เลียแม่ โอ้ยน้ำมันตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวแม่ไปหาจุดน้ำมาลูก น้ำมันรั่ว แม่หาจุดน้ำไม่เจอแล้วเครียดนะเนี่ย พอดรักกันตามลำพังค่ะ เมื่อเช้านี้แม่อ้อมไปทำรีบไปทำงานไง รีบทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่ได้ให้น้องฟ้ามาอยู่กับพี่ปื๊ด อันนี้เพิ่งจะเอาปื๊ดมา ดูสิคะ ก้มให้เขาเลีย รักกันแค่ไหนดู อือ อื้อหือ ดูสิคะ รักกันแค่ไหนคะ เดี๋ยวไปดูเจ้าม่อนกันนะคะ เอ้า อยู่ไหนล่ะ เอ้า อยู่นี่ <laughs> แอบซอกรถ <laughs> เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนมอน แม่อ้อมยังห่วงมันหน้าฝนเนี่ยนะคะว่าจะเอายังไงเนี่ย แล้วบอกว่าวันนี้จะมีฝนด้วยนะนี่ก็ยังเสียวๆอยู่ ไม่รู้ว่ากรุงเทพจะมีด้วยหรือเปล่า นี่ อันเนี้ยเพชรเทเรีย เพชรเทเรียที่เขาให้มา นะ แล้วเดี๋ยวต้องทำอาหารให้กับ นักรบด้วย นักรบก็ไปแอบประตูสีฟ้านู่นที่อีกตรงต้นเฟื่องฟ้านู่นนะคะนั่นนะแอบอยู่บ้านนู้น ทำไมอ่ะ ฮะ เอออ่ะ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  ดูค่ะ ดู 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 <laughs> กล้าจับมันที่ไหนล่ะกลัว กลัวดิ กลัวงับมือดิ ไม่อยากเล่นด้วย เจ็บนะ อ่ะ ดูค่ะ ดู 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 อืม อืม เบาๆค่ะ เบาๆ อืม อืม เออ เออ ทำไมล่ะ ม่อนจะทำไม ม่อนงับมือแม่ไม่ได้นะ เจ็บนะ ห้ามมาตะปบนะ เจ็บนะ ห้ามตะปบนะ เจ็บนะ บอกก่อนนะ เออ อ่ะ ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว อืม อืม เมื่อเช้ามีฉี่นะคะ เมื่อเช้ามีฉี่ ตะกร้าเอาวางไว้ให้นอนก็ไม่นอน ที่ลับเล็บก็ไม่รับ อันนั้นกรงเพิ่งเอามาจากบ้านพี่หนึ่งค่ะ เพราะว่าพอดีเขาเอาไอ้สี่ลิงนั่นใส่กรงใหญ่แล้ว ก็เลยเอากรงนี้คืนแม่อ้อมมา อันนี้กรงของ น่าจะเป็นของธรรมะค่ะ พอดีลุงเสือเอาไปแล้วลุงเสือก็เอามาคืน จะหกโมงแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย มอน เดี๋ยวมอนรอกินข้าวนะ แป๊บนึงนะ นี่มันเลียตัวทั้งวันเนี่ย มันแต่งตัวทั้งวันเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยมอมแมมแล้วนะ เพราะว่ามันไปนอนตรงอื่นนะคะ นอนแค่ฝั่งนู้นฝั่งนี้แบบ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้ซะซะมากกว่า มันก็เลยมอมแมมน้อยลง มอนเอ้ย แต่งตัวเก่งจริงๆเลยค่ะ คือแม่อ้อมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงแหกกรงแม่อ้อมได้ พอดีวันนี้พี่หนึ่งเขาซื้อกรงมากรงพี่หนึ่งเขา สองพันนะมันแพงมากค่ะ เหล็กมันจะเหล็กมันจะไม่เหมือนกันค่ะ เหล็กของแม่อ้อมมันอ่อนไปพันกว่าบาท เพราะว่าวันนั้นที่สองพันคือซื้อรวมมุ้งด้วยไง แต่เหล็กมันอ่อนมากไง ถ้าเหล็กแข็งอย่างของพี่หนึ่งอ่ะมันแหกไม่ได้ค่ะ อืม แต่มันไม่ชอบอย่างนั้นนะสิแม่อ้อมก็กุ้มใจเนี่ย เนี่ยดูมันทำดิแม่อ้อมก็กุ้มใจไม่รู้ทำไง แล้วหน้าฝนเนี่ยจะทำยังไงแม่ยังคิดไม่ออกเลย เข้าไปในไอ้ลุงมันตีนะ เข้าไปไอ้ลุงมันแวกแวกแวกใส่จนมันแม่ไม่รู้ว่าคอมันเจ็บหรือเปล่าน่ะ ม่อนนี่หูหางตั้งวิ่งออกมาไม่ทันเลยค่ะ เจอแม่เสือสาวเข้าไปอ่ะ แม่ไปทำงานต่อนะนะม่อน ม่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้นะ นะม่อนนะ เออ นะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้นะ เออ โอเคนะ